อืม
คือ Data เนี่ยมันมีอยู่ทุกที่ ถ้าคนทำร้านอาหาร
อืม
Data สำคัญที่สุดก็คืออยู่ในเครื่องคิดเงินอะอะไรขายดีตอนกี่โมง
อา อย่างน้องปรินเนี่ยที่ ที่ทำมาเนี่ย อันหนึ่งผมเห็นในเรื่องของการเก็บเรื่องของ Data แล้วเอา Data มาวิเคราะห์ อยากให้ขยายความตรงนี้แล้วก็ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆหน่อย เราจะทำยังไงการที่เอา
อืม
Data เนี่ยมัน มัน มันมีประโยชน์
อืม
ขนาดไหนแล้วเราเอามาต่อยอดได้ยังไงเชิญครับ
อืมถ้าถ้าเป็นเรื่อง Data เนี่ยมันจะเป็นอ่าเอี่ยวกับของของ Phoenix ซะเยอะนะทีนี้
อืม อืม
อ่าเวเวลาเราพูดเรื่อง Data อย่าอย่าเพิ่งไปคิดภาพแบบพวกบริษัทใหญ่ทำ
อืม อืม
คือ Data เนี่ยมันมีอยู่ทุกที่ ถ้าคนทำร้านอาหาร
อืม
Data สำคัญที่สุดก็คืออยู่ในเครื่องคิดเงินอะอะไรขายดีตอนกี่โมง
อา อา
บิลหนึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยตอนเวลานั้นนะเท่าไหร่
อา
มีคนเข้ามาที่ร้านอ่ะเป็นเป็นใครเป็นใครเนี่ยจะเริ่มยากละถูกไหม
อา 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 อาอาครับ
อ่าเป็นใครเนี่ยพอเป็นใครเนี่ยจะต้องเริ่มคิดแล้วว่าเออแล้วเราจะเก็บ Data ที่เป็นใครยังไงอะถึงตอนนั้นเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องไปใช้พวกระบบ
อืม อือๆ
ซี อาร์ เอ็ม ไหมเออหรือให้หรือยังไงหรือแบบเนี้ยครับคือ
ครับ อืม
Data มันเริ่มต้นจากอย่างนั้นอย่าอย่าเพิ่งไปคิดอย่ามาถึงจะไปเอา Big Data มามัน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 เกินตัว
อืม
คือเราเป็น เอส เอ็มอี
อืมอืม
เราก็คิดแบบ เอส เอ็ม อี ตอนนี้เราทำอะไรได้เราก็ทำเพราะว่า
อืม อืม
อ่าอย่างอย่างของผมผมก็เริ่มแบบนี้แหละ ลองเอา Data ใน พี โอ เอส ก่อน เดี๋ยวนี้นะ พี โอเอส
อืม
หลายเจ้ามันก็มีมีให้ให้กรอกซีอาร์
Record เนาะ
เอ็มแล้ว
เออ
ใช่ไหมครับว่าลูกค้าเป็นใครชื่ออะไร
ๆ ๆ ๆครับอืม ๆ
แล้วลูกค้าเนี่ยอ่าเราเราเราก็มองกลับไปอ่ะลองเราลองมองว่าเราเป็นลูกค้าเนี่ย
อืม
เราจะให้ข้อมูลร้านเนี่ย เราเป็นลูกค้าเราก็ต้องการอะไรกลับถูกไหมเออมี incentive อะไรให้เขาอะ
ถูกครับ อืม อื
เออเอออย่างที่ร้านฟินิกเนี่ยก็ก็จะมี cashback สองเปอร์เซ็นต์
ม ๆ ๆ ๆ ครับ ให้ข้อมูลเป็น เป็น เป็น member กับเรา เขาก็ได้ ครั้งต่อ
ใช่
ๆ ไปเราก็ เขาก็ได้ส่วนลด อ่า เป็น แคชแบ็ก
ใช่
ไปซื้อสินค้าในครั้งต่อไป
ใช่ ใช่สองเปอร์เซ็นต์เลยใช้ได้ตลอดแบบเนี้ยแบบเนี้ยเราก็เริ่มเริ่มจากอย่างเงี้ย
อาโอเค โอเค เออมันก็ไม่ไปไหนเนาะ เงินก็ไม่ไปไหนเนาะ ก็วนอยู่ วนอยู่ใน
ใช่
ใน ในเครือข่ายเรานี่แหละ อาๆ
ใช่ใช่หลังจากนั้นเราก็ต่อยอดไปเราทำเราทำ
ๆ
snack box เราก็ให้ cashback เราทำ delivery เราเราก็มีท้ายบิลใบเสร็จเราก็บอกว่า
อืม
add มา add ไลน์มาเดี๋ยวผมเติมแต้มให้
อืม ครับ อา
ลูกค้าเขาก็จะอยากเข้ามา
อา
ทีนี้ความสำคัญของ
ครับ
Data คืออะไรก็คือ
อืม
เวลาเรามีเรามีข้อมูลของลูกค้าเนี่ยเราเราจะพอเข้าใจแล้วว่าเออ
ครับ อืม
ลูกค้าเราจริงๆคือกลุ่มไหน
อื
พฤติกรรมเป็นประมาณไหน
ม ๆๆ
แล้วเราก็เอาไปหาว่าเออต่อไปในอนาคตเนี่ยที่เราจะทำเรื่องใหม่ๆอ่ะ
ครับ อืม
ลูกค้าจะโอเคกับเราไหมชอบไหมเออเราอาจจะ
อืมอืม
อย่างอย่างผมเก็บ Data เราก็จะรู้นะอันหนึ่งที่เรารู้คือลูกค้าที่มา spend กับเราอ่ะเยอะที่สุดอ่ะ
ครับ
คือใคร
ครับ อืมๆ
spend เท่าไหร่ spend บ่อยเท่าไหร่
ๆ อืม อืม
ลูกค้ากลุ่มที่ผมเชิญมาโรงงานเลยนะเดี๋ยวเนี่ยผมก็จะจัดปีเนี้ยเชิญมาที่โรงงานเลย
ครับ เชิญมาโรงงาน
ใช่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 
เออ เป็น privilege ให้ ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างเขาคืน อา
ใช่ใช่ใช่โปรแกรมปีเนี้ย
โอเคครับอืม
เชิญมาเลยแล้วผมก็อ่าก็กินข้าวกับเขาเลี้ยงข้าวเขาแนะให้เขาดูลายผลิตเลยว่าเป็นยังไง
อืม อื
นึกออกไหมฮะคืออันนี้คือคือ
มอืม
มี Data แล้วเอาไปทำอะไรต่ออันนี้สำคัญ
อืมอืมครับ
ครับครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเราทำการตลาดมันก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะขั้นเวลาเราจะเทงบการตลาดไปหาลูกค้าใหม่มันแพงกว่า
ครับ ครับ อืม อาใช่
การการทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อเยอะแยะ
ครับ ครับ อืม โอ้โฮ นี่ได้ลูกค้าเก่า แล้วเขายิ่ง เขาซื้อกินซื้อใช้เราอยู่แล้ว แล้วเขาไปดูไลน์ผลิต ยิ่งสร้างความเชื่อใจ คนกลุ่มนี้ก็ อ อ ไม่ไปไหนอะ อยู่กับเรา แล้วก็บอกต่ออีก เออ สุด
ครับครับอันนี้คือเป็นเป็นความตั้งใจของที่ร้านผมว่าทุกร้านก็
ยอดๆ ครับ
พยายามทำแบบนี้แหละ
อีกประเด็นคำถามเมื่อกี้เรื่องของการ test ตลาด เอ่อ พอเราคิดได้เนาะ
อืม
คิดว่าจะทำตัว
อืม
ทั้งไก่ ทั้งผงไก่ ไอ้ตัวแกงกะหรี่ เรา test ตลาด
อืม
วิธีการ test ตลาดของเรา วิธีคิดในการที่ test
อืม
ทำยังไง เมื่อกี้แค่บอกว่าในส่วนของไป
ผม
ไป ไป test ในเฟซบุ๊กอะ
อืม
มัน มันมีวิธีคิดอย่างอื่น
อ่า
หรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ?
จริงๆอ่ะผมว่าเอ่อการที่เราเกิดในยุคนี้มันมีข้อดีมากๆคือการ try out เนี่ยแหละคือนึก
อืม อืมอืม
ที่เรานึกย้อนกลับไปสักสิบห้าปีนะเฮ้ยถ้าเราจะ
อืมครับ
test test ตลาดเนี่ยโหต้องไปออกบูธอย่างเงี้ย
อืม รื้อครัว ใช่ อา ๆ ๆอืม
เออซื้อนู่นซื้อนี่เฮ้ยแม่งแบบมันเป็นมันเป็นอะไรที่ใช้ค่าใช้จ่ายสมัยเนี้ยคือ
อืม อืมอืม อา
มีแค่อินเทอร์เน็ตเราเรากดสมัครแอป
ครับ
ไลน์แมน
อืม
แล้วเราก็ใส่รูปเข้าไปแล้วเราก็
ครับ
ผมเชื่อเชื่อไหมรูปแบบบางทีอ่ะไม่ต้องถ่ายก็ได้ผมซื้อรูปเอาเลยพี่เกียรติคือเราเราเราต้องการจะ
อืม อืม ๆ
test ใช่ไหมคือความตั้งใจของเราคือ
อืม
test ดังนั้นน่ะเราต้องเอาเอ่อเวลาเนี่ยส่วนใหญ่ให้เร็วที่สุดเพื่อทดสอบตลาด
อืม ครับ ครับ
ผมซื้อรูปทำ artwork เองได้ใช่ไหมผมก็ทำ
อืม
artwork
อืม
แล้วก็ใส่รูปลงไปในแอปทุกอย่างร้านผมคือร้านร้านผมเนี่ยจะ
อืม อืม
on บนแอปพร้อมเสร็จปุ๊บผมก็
ครับ
เขียนคอนเทนต์ storytelling อันหนึ่งลงบน Facebook กดโปรโมทเลยแล้วดูเลยว่าสิบสอง
อืม อืม อืม
location น่ะยอดมาเท่าไหร่วันแรก
แล้ว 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 แล้วตอนนั้นเรา เรา คือสมมุติยอด ยอดมาแล้วเราพร้อม เราพร้อมในการดิลิเวอรีแล้วเหรอ หรือว่าแค่เทสต์ดูก่อน
ใช่ใช่ใช่ คือของอ่ะพร้อมทุกอย่างแล้วอยู่ที่ร้านหมดแล้วคิด
อ๋อ อ๋อ
operation ทำสติกเกอร์หมดแล้วซึ่งก็
อืม อืม
ใช้เงินไม่ถึงหมื่นบาทนะพี่เกียรติ
อืม อื
ถูกไหมแพ็ก packaging ก็มีอยู่แล้วอ่ะใน
ม ๆ ๆ
inventory Facebook ก็ทำผมเปิดให้ดูไหมพี่เกียรติผม
อืม
share screen ได้นะ
อา ได้ ๆ ๆ ๆ ลองดูซิมา
เอออ่าอย่างอันเนี้ยอันนี้คือร้านข้าวแกงกะหรี่ผม
อืม อืม
ก็คือทดลองทำอยู่ประมาณสัก ห้าหกเดือนแล้วตอนช่วงโควิด ทุกอย่างพร้อม
อ่าเพจ เพจไหนนะเผื่อ
ที่ร้านหมด
เผื่อเพื่อน ๆ เข้าไปดูเพิ่มเติม
อ่า
เพจชื่ออะไรนะครับ?
ชื่อชื่อนี้ชื่อนี้ครับ ชื่อ Curry of the Caribbean
ครับอืม
เนี่ยเราเราเราก็ทำ storytelling อันหนึ่ง แล้วเราก็โพสต์ลงไปใน
อืม
Facebook แค่นี้เองคือ
อืม
พอพอ traffic มันเริ่มมาอย่างเงี้ยเขาก็สั่งก็มีข้อมูลโปรไวทุกอย่าง
ครับ
location ทุกอัน
อืม
ก็คือบนเวลาเราทำร้าน
อืม
food delivery อ่ะพี่เกียรติเราต้องคิดว่าร้านอื่นๆเนี่ยเขาก็มีอยู่บนไอ้ food delivery app เหมือนกันนะ คราวนี้หน้าที่ของเราคือทำยังไงอ่ะเราถึงจะลาก
อืม
traffic อ่ะเข้าไปสั่งกดสั่งที่ร้านเราเองได้ อันนี้อันนี้สำคัญกว่านะถูกไหมพี่เกียรติ
อืม
เราจะรออ่ะให้ให้แอปแม่งดันเราขึ้นไปเราก็ต้องไปจ่ายเงินให้แอปอยู่ดี หลักการก็คือเราต้องเข้าใจการทำงานของแอป Delivery ก่อน คือทุกร้านเนี่ยเข้าไปสมัครได้
อืม
ทุกร้านเนี่ย
ครับ
มีอยู่ใน Database แปลว่ามันเป็นเกมคล้ายๆกับเกมของการทำ
ครับ
เอส อี โอ แล้วนะ
อา ถูก <chuckles> อา ๆ ๆ ๆครับอืม
search ยังไงลูกค้าเจอแอปอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
search อะไรอ่ะสมมติว่าสมมติว่าเราเวลาเวลาผมจะทำผมก็ไปกดในแอปอ่ะผมพิมพ์คำว่าข้าวแกงกะหรี่ตอนที่ผมทำมันก็ยังไม่ค่อยมีร้านนะนึกออกไหมพี่เกศเจอกดข้าวแกงกะหรี่ยังไงก็เจอร้านผม
ครับ อือๆ ๆ อื
เออแต่ถ้าคุณพิมพ์แบบไออะไรอ่ะข้าวกะเพราอย่างเงี้ยโอ้โหนึกออกไหมคือคือ
อ ๆ ๆ อืม อืม พรึบเลยพรึบเลย
มาเป็นร้อยร้าน
อา
อ่า
ๆ ๆ
ก็ก็มันมันก็เป็น combination แบบเนี้ยคือเราก็ต้องดูว่าเราทำอะไรได้
ครับ
แล้วมี market หรือเปล่าเราทำอะไรได้ดีแล้วมี
อืม
market หรือเปล่าผมก็ผมก็ทดสอบแบบ
อืม
ข้าวแกงกะหรี่ผมทำได้ทำได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเออมี market ไหมเราก็ลอง
อืม อืม
เราเป็นเราเป็นคนกินเราเป็น user เราก็พอรู้ว่าว่าเขาต้องการอะไรแบบไหนแล้วก็เอาเอาคอมเมนต์แบบเนี้ยมาปรับ
อืม อืมอือ
สุดท้ายก็คือถ้าไปถ้าจะไปอยู่บนบนแอปต่างๆเนี่ยก็ต้องคิดเรื่องการทำตลาดทำยังไงเราถึงจะ
ๆๆ ครับ
gen short link ให้ลูกค้ากดลิงก์เดียวแล้วเข้าไปในสั่งเราใน ไลน์ แมน เนี่ย ไลน์ แมน เขาก็มี tool ให้นะเออ
อืม
เออแบบเนี้ยหรือหรือใน
ครับ
Grab ทำยังไงทำยังไงทำยังไงลูกค้าจะกด search ชื่อร้านคุณ
อืม อืม
บนแอปเฮ้ยอันนี้ยากแล้วนะใช่ไหมเพราะแบบนี้เราถึงต้องทำ
อืม อืมๆเพราะมันเป็นแบรนด์แล้วนะ มันเป็น เป็นถึงแบรนด์แล้วนะ อา
ใช่ใช่ใช่เราก็จะใช้
ไม่ได้หาสินค้าแล้ว แต่ แต่กำลังหาแบรนด์แล้ว อา ครับ อืม
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณเนี้ยเวลาทำ Cloud Kitchen เราก็ต้องนึกถึงเรื่องนี้เป็นเป็นสำคัญ